ค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ Global Talk กันต่อนะคะ ผ่าโลก e-commerce เราได้ติดตามกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ในการที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ให้เข้ากับกระแสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะมายืนยันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็คือจากประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ ในการเอ่อเปิดร้านหรือว่าทำการค้าขายบน eBay นั่นเองค่ะ วันนี้มีตัวอย่างอีกหนึ่งท่านมาพูดคุยกันนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณพรชัยชิมพิบูลค่ะ หนึ่งในผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจใน eBay นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่พรชัยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์โจยังอยู่ให้คำแนะนำกับเรานะคะ แต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่พี่พรชัยนะคะ
ครับ
มาทำความรู้จักในตัวตนกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าปกติแล้วทำอะไรยังไงอยู่นะคะ
ได้ครับ
ก่อนที่จะมาทำธุรกิจใน eBay ค่ะ
ครับก็เริ่มต้นเลย ผมจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็เรียนเกี่ยวกับศิลปะมาก็แน่นอน แล้วก็ก่อนที่จะจบมหาวิทยาลัยศิลปากรก็ทำงานโรงแรมมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็พอเรียนจบปั๊บก็ได้เป็น management ของโรงแรม อาชีพก็คือออกแบบห้องอาหาร จัดงานอีเวนต์ตกแต่งห้องอาหารทำโฆษณาอะไรให้ให้กับโรงแรม ก็เหมือนกับเป็น art director คนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเอ่ออยู่เมืองไทยได้สองสามปีก็ก็ส่วนมากไม่ได้คุยแต่ว่าฝรั่งเขาซื้อตัวไปโรงแรมนู้นโรงแรมนี้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมเขาไปต่างประเทศก่อนผมก็เลยดึงตัวไปต่างประเทศก็ไปอยู่มาสามสิบปีเพิ่งกลับมาเนี่ย
ค่ะ โอ้โฮ เพิ่งกลับมาได้มากี่ปีแล้วคะ
นะครับ ประมาณสองปีแล้วก็มาเปิดบริษัท
ค่ะ
ตกแต่งภายใน
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เออเออตอนที่อยู่ต่างประเทศก็ทำผลงานที่ภูมิใจกับตัวเองนะฮะก็คือได้ไปตกแต่งห้องเอ่อพระราชวังที่กษัตริย์ของกษัตริย์ฮุเซนที่จอร์แดน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ใน Royal Wedding ของของเอ่อ
ค่ะ
Princess Aisha เป็นลูกสาวของท่านแล้วก็ลูกค้าทั่วไปของโรงแรมที่ผมทำอ่ะก็คือเอ่อเจ้าหญิงเจ้าชายเขามาจัดงานในโรงแรมแล้วก็ต้องช่วยตกแต่ง
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
แล้วงานทั่วไปประจำก็คือเอ่อแบบว่าต้องตกแต่งห้องอาหารที่มันเกินห้าปีไปแล้วลูกค้าเบื่อเราก็ต้องช่วยเขาตกแต่งนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จัดงานอีเวนต์ให้กับสถานทูตสถานทูตอเมริกันสถานทูตทั้งหลายแหล่ที่เป็นลูกค้าของโรงแรม
เอ๊ะพี่บุญชัยคะ ฟังฟังดูเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนไปได้ด้วยดีนะคะ ทำธุรกิจในต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จกลับมาก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง เอ๊ะ รายได้ก็น่าจะพอสมควรอยู่นะคะ อาจารย์โจ แต่ว่ามาทำอย่างไรนะคะ ถึงเริ่มเข้ามาทำการค้าทันขายในธุรกิจใน eBay ล่ะคะ
ก็คือเอ่อ เออคือการการที่ผมเข้าไปอยู่ในบริษัทอเมริกันอันเนี้ย
ค่ะ
มันมีอะไรท้าทายอยู่อย่างก็คือ
อืม
เราเรียนศิลปะแต่เขาสอนให้เราต้องเป็นนักธุรกิจด้วย
อืม
คือเขาตั้งเป้าไว้
ค่ะ
ว่าปีนี้เดือนนี้วันนี้มันจะต้องได้ได้ budget ตามที่เขาต้องการ
ค่ะ
บังเอิญโชคดีที่ทำมาก็ได้มาตามที่เขาต้องการ <laughs> เข้าเป้าตลอดโชคดีแต่ว่ามันท้าทายตรงที่ว่าอะไรที่เขาสอนเราเสมนาอะไรให้เราเป็น
เข้าเป้าตลอด อื ม <chuckles> ค่ะ
management เนี่ยเราต้องการจะทำด้วยตัวเราเอง
อืม
คือคือบริษัทมันโอเคแล้วแหละ
ค่ะ
ผมทำให้เขาเอ่อเข้าเป้าเข้าเป้าก็คือเอ่อตอนที่ไปเริ่มทำอ่ะโรงแรมเขามีห้าร้อยแห่งทั่วโลกพอเราออกมาเนี่ยเขามี สองพัน กว่าแล้ว
โอ
นะฮะก็ถือว่าเข้าเป้า
้ค่ะ อืม
แล้วก็เงินก็เข้าแต่นี้เราอยากจะเป็นตัวของเราเองที่ที่ที่เราได้เขาสะสมกับวิชากำลังภายในให้เรา
ประสบการณ์มานะอา ค่ะ
เราก็อยากเป็นตัวของเราเองมั่งเราก็เปิดบริษัทของเราในต่างประเทศ
อ๋อค่ะ
นะฮะมีเพื่อนเพื่อนเป็นทูตพาณิชย์ยุให้แบบว่าเปิดบริษัทส่งออกอะไรเราก็ทำ
อืม ๆ
เปิดห้องอาหารไทยในต่างประเทศก็ทำนะฮะก็ช่วยเผยแพร่เอ่อ
ค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของไทย
ของไทยออกไปแล้วก็ครัวไทยสู่ตลาดโลกด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ว่าช่วงระหว่างที่อยู่ต่างประเทศอ่ะผมก็ประทับใจคือที่ต่างประเทศมันมีไอ้ทีวีระบบ satellite ระบบ C-band เนี่ยมันออกไปแล้วสี่ร้อยกว่าช่อง
ค่ะ อืม
มีอยู่ช่องหนึ่งเป็นช่องของเยอรมันที่ผมประทับใจมากเป็นผู้หญิงเยอรมันเขานั่งอยู่ในห้องห้องเดียวอันนี้สิบกว่าปีมาแล้วนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์สองเครื่อง
ค่ะ
เขาค้าขายทั่วโลกด้วยคอมพิวเตอร์สองเครื่องอันนั้นน่ะ
แล้วถ่ายทอดสดให้เราดู อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่
อ้อ
คือมันมันไม่เชิงสดอะแต่ว่าเป็นการบันทึกเทปแบบนี้เป็นข่าวสารคดี
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ทำให้เห็นว่ามันทำได้จริง
อันนั้นน่ะ ใช่
วิธีการเป็นยังไง
ใช่ แล้วผมก็เคยเปิดบริษัทมาโอ้โหมันต้องจ้างลูกน้องต้องจ้างต้องจดทะเบียนบริษัท
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นความยุ่งยากมันยากกว่ากันแยะ
อา
อันนั้นเป็นคล้ายๆจุดประกายแล้วล่ะครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ๆ
แล้วตอนหลังผมก็รู้เรื่อง eBay มาบ้างแล้วก็เคยจดทะเบียนลงแอปพลิเคชันที่ต่างประเทศแต่ว่าด้วยคือภาษาอังกฤษมันรู้แต่ว่าด้วยไม่มีคนแนะนำอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
การลงทะเบียนมันผิดพลาดแล้วก็ทำให้ผมเสียไอ้บัตรเครดิต American Express นี่เสียไป
อ๋อ มีปัญหางี้ด้วย
โดนแฮกเกอร์
โอ้ ค่ะ
ก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง
ค่ะ
จนท่านกลับมาเมืองไทยเห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตบอกว่าถ้าจะใช้แบงก์ของเอ่ยแบงก์กสิกรได้ไหม
ค่ะ อา
ครับ
นะ
ค่ะ
เป็น e-cyber banking นี่เราไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแล้วก็มีสถาบันสอนก็เลยได้มาพบกับอาจารย์โจเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อืม ค่ะ คือจริง ๆ แล้วสนใจตั้งแต่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว
ใช่เราก็พยายามใช
แต่ว่าประสบการณ์อาจจะไม่ดี่ นะคะ คืออย่างที่บอกไปว่าบางคนก็มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
มีความรู้ด้านภาษาแต่บางทีมันเป็นเรื่องของเทคนิคจริง
ครับ เป็นเรื่องใช่เทคนิค
ๆนะ
ครับ
ครับ
เออ ต้องหาพี่เลี้ยง ต้องหาผู้ช่วย ก็เลยมาเจออาจารย์โจ
ครับ
แล้วพอเจออาจารย์โจปั๊บฟัง
นะคะ
ได้เจอกันวันเดียวได้ฟังแกสอนก็ประทับใจแบบว่า
ค่ะ
คือคนที่จะเป็นอาจารย์อย่างอาจารย์โจหายาก
ค่ะ <chuckles> ทำนะ
ที่แบบ ทุ่มชีวิต
อุทิศนะ
นะให้กับให้
การกุศลจริงๆ มีฟรีด้วย <chuckles>
นะฮะ คือคือเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่
ค่ะ
แล้วก็เอ่อประคับประคองคนที่เรียนเนี่ยให้ประสบความสำเร็จขึ้นมานะฮะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ก็หายากอยู่ก็ก็เลยอืมผมก็เลย
มาเข้าคอร์ส
อยู่
แล้วก็
ฮะเข้าคอร์สแล้วก็เอ่อหลังหลังคอร์สก็มีการ
คอร์สต่อเนื่องเลย ค่ะ
เอ่อทำเวิร์กช็อปอะไรจนกระทั่งประสบการณ์
อืม
เพราะว่าถึงแม้เราจะจดทะเบียนลง eBay ไปแล้ว มันก็ยังมีเอ่อการ test เราว่า identify ตัวเราเนี่ยว่าของเราจริงหรือเปล่าเราเป็น
ค่ะ อืม
เราก็ต้องส่งแฟกซ์ไปยืนยันให้เขานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเอ่อมันก็มีปัญหานู่นหานี่แบบว่าลูกค้าโทรมาหาเราเมลมาหาเราอืมไม่เบี้ยวไม่จ่ายบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ๆ
มันเป็นอาจารย์โจสอนว่ามันเหมือนหลบลูกกระสุน
อานะคะ
เหมือนหนังไอ้แมทริก
ต้องมีแทกติก <chuckles> นิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ เอ่อ แสดงว่าพี่พรชัยสนใจอยู่แล้วแหละในการก้าวเข้ามาทำธุรกิจใน
ครับใช่
eBay นะคะ มีสินค้าในใจอยู่แล้วหรือเปล่า ก่อนที่จะมาอบรมกับอาจารย์โจ
อ๋อมีครับก็คือเราเรียนศิลปะมา
ค่ะ อืม
ก็ความจริงคิดว่าจะก็เขียนรูปแล้วก็
ค่ะ ขายออกไปอืม
แสดงแสดง
แสดงออกไป
งานใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เอ่อเอ่อพอพอเรามีร้านของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เหมือนอืมเราเปิดทีแรกการเริ่มต้นมันอาจจะน่ารำคาญสักหน่อยเพราะว่า eBay เขาจะทดสอบเราว่าเรามีตัวตนจริงหรือเปล่าแล้วเราจะต้องสร้าง feedback พอเราผ่านขั้นนี้ไปได้ ร้านของเรามันจะเริ่มจะเจริญเติบโตเหมือนกับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นมีสินค้าค่อยๆมากขึ้น
ค่ะ อา ค่ะ
แต่พอเติบโตขึ้นไปถ้า feedback มันสักพันขึ้นไป
อืม
ร้านเรามันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับเป็นโลตัส
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะอันนี้ภาพที่ขึ้นนี่ใช่ของพี่พรชัยไหมคะ?
จะแบ่ง จะแบ่งโซนสินค้านะฮะ
ค่ะ
ว่าเป็น department นี้นี้เป็นเครื่องกีฬาเป็นอะไรเฟอร์นิเจอร์ขายได้หมด
อาๆๆค่ะ
เราก็จะแบ่งร้านของเราให้ใหญ่โตขึ้น
อืม ค่ะแต่ก็จะมีสินค้านะคะ
นะฮะ
อื่น
ครับ
ๆ ที่พอ
เสริมนิดหนึ่งครับ
ทำธุรกิจค่ะ
ใช่
ครับเสริมนิดหนึ่งก็คือว่าพี่พรชัยตอนแรกแกก็คิดจะขายเฉพาะงานศิลปะอย่างเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสอนกันด้วยครับว่าควรจะเอาสินค้าแนวไหนไปขายนะครับปรากฏว่าตอนหลังพี่พรชัยก็เลยไปเจอแถวของถมเยอะเลยใช่ไหมครับ
อา ค่ะ อืม อืม
ของถมเยอะมากนะครับแล้วก็ของอะไรเยอะแยะเลยกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่งานศิลปะอย่างเดียวละนะครับก็เรียกว่าหลากหลายมากๆเหมือนเป็นโลตัสเลย
ค่ะ อืม เพราะว่าอาจจะเคยมีการพูดคุยอยู่แล้วนะคะว่าบางคนเนี่ยชอบงานศิลปะที่ทำด้วยมือ handmade ทำเองจากฝีมือของตัวเอง แต่บางทีนี่ออร์เดอร์มันมาเยอะนะคะ เราก็อาจจะทำไม่ทัน
คือ คือจริงๆแล้วอ่ะผมเปิดบริษัทมาสามบริษัท
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็มานั่งคิดอะเราต้องนั่งคิดว่าเอ๊ะความผิดพลาดอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ในที่สุดก็ มันมาอยู่ที่คำตอบที่ตอนที่ผมอยู่ม หก อาจารย์เคยสอนเอ่อครูเคยสอนไว้ว่ามันอยู่ที่ demand กับ supply
อืม
แล้วพอมาฟังอาจารย์โจเนี่ยแกไม่ได้สอน eBay แต่แกสอนวิธีการทำธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อผมมานึกย้อนมาไอ้สามบริษัทที่ผมทำเนี่ยมันมีข้อผิดพลาด
ค่ะ
ทั้งหมดเลย คืออาจารย์
อืม
อาจารย์บอกว่าเราจะต้องไปดูว่าลูกค้าต้องการอะไรซะก่อนอันดับหนึ่ง
อืม
แล้วเราค่อยมาขายในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
เอ่อใครที่ต้องการจะขายที่เขาต้องการอาจารย์ไม่ว่าหรอก แต่ว่าคนคนนั้นเขาจะเดินไปแล้วก็จะต้องกลับมา เส้นทางเก่าที่อาจารย์บอก
ค่ะ
คือเราจะต้องหาดูว่าตลาดเขาต้องการอะไร demand นะฮะแล้วเราถึงจะ
อืม
supply ในสิ่งนั้น
ครับ
มันก็จะไม่ยากอย่างสมมติผมอาจจะดื้อดึงขายรูปเขียนผมไป แต่ลูกค้าอาจจะไม่ต้องการมาก
ไม่ต้องการอะ เออ
อืมเราก็ในที่สุดมันมันมีหลายอย่างที่ได้รับจากอาจารย์นะ เมื่อก่อนนี้ผมไม่เคยเป็นคนแบบว่าสังเกตสังกาสิ่งรอบตัว
ค่ะ อา
ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะบางทีก็ไม่น่าเชื่อในผมก็เอาเอาตัวอย่างมาโชว์อย่างเงี้ย
ค่ะอา
ไม่น่าเชื่อนี่คือ
เดี๋ยว เดี๋ยวหยิบให้ดูเลยนะคะ
นี่คือสติกเกอร์ที่อยู่รอบโค้กนะฮะ
ใช่ค่ะอากล้องมา
มันขายได้อะ
อุ๊ย อุ๊ย ขออภัย
ขายได้แบบแบบว่าเราทานโค้กเสร็จแล้วเราลอกออกมา
เพราะมันเป็นภาษาไทยไง ไม่เหมือนที่
ใช่ไทย
อืม
อื่น
เวอร์ชันนั่นแหละ
ใช่ไหมคะ
อือฮึ
เอ่อทั่วโลกเขาสะสมโค้กกันอยู่ แล้วเขาก็
คือบางคนสะสมเป็นขวด แต่ว่าแค่ตัวเอ่อ label คือสติกเกอร์ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ แค่ตัวสติกเกอร์เออใช่ฮะใช่
ค่ะ
ครับ ใช่แล้ว
แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากฝามันก็ขาย
ครับ
ฝาก็ได้
ได้
โอ้
ฝาก็ได้
เหรอคะ
คืออย่างต่ำขั้นต่ำเนี่ยเขาจะประมูลกันที่เออเขาจะวางราคาขั้นต่ำกันที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า
ค่ะ
ก็คือ สามสิบ บาทเนี่ยนะ
อืม
แล้วของที่เราไม่ใช้แล้วอ่ะเรา
ค่ะ
เอาไปขายได้ สามสิบ บาท
อืม
อืม
แล้ว
ค่ะ
ครับ
นี่คือเหรียญบาท ซึ่งอาจารย์โชว์ให้ดูว่ามีคนขายได้อะก็ขายได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็คือ สามสิบ บาท
แต่ว่ามูลค่ามันคือ หนึ่ง บาท นะคะ
หนึ่งบาทใช่ก็คือ
หนึ่ง บาทแต่ขายได้สามสิบ
ถ้าเป็นถ้าถ้าสมมติเราทำธุรกิจอะแล้วเราขายได้สามสิบ
เออ อุ๊ย ค่ะ
เท่าตัวเงี้ย
ค่ะ
ถือว่ากำไร สามสิบ เท่าตัวใช่ไหมฮะ
เออ
และอันนี้ไม่ต้องลงทุนเลยไอ้ label ของโค้กเนี่ย
เอ๊ะ มีหน้าจอไหมคะ ที่ เอ่อ ของ เอ่อคุณ
ครับ เดี๋ยวทำการบ้าน
พรชัย
อ่าเดี๋ยว
มาให้ครับ <chuckles> เดี๋ยว
เออค่ะ
อาจารย์อาจารย์จะมีโชว์ทุกครั้งที่ที่
ทำการบ้านมาให้ <chuckles> ครับ
ค่ะ
สอน
ครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้เนี่ยตัว C C เอ่อ ซี เอ็น ยี่สิบสองเนี่ย
ครับ
มันคืออะไรคะ?
ครับ
ก็คือเวลาเราจะ
ไปรษณีย์ไทย
ใช่
ใช่
เวลา
คือเขาจะให้เราฟรีเป็นเล่มเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะส่งพัสดุเนี่ยเวลาเราแพ็คของให้ลูกค้าเราจะต้องติดตัวนี้ด้วย
เออ
ครับ
ไปรษณีย์จะให้เราเป็นเล่มฟรีเลย
ค่ะ อืม ๆค่ะ
ก็มีคนเอาไปลงขายฮะผมเอามาโชว์ให้ดูมีคนลงขายแล้วก็ขายได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
ใน
อะไรที่มันเล็ก
ครับ
ๆ น้อย ๆ อย่างงี้ ที่เราคาดไม่ถึง
ครับ
เอาอีกแล้วนะคะ
ครับในชมรมเราจะ จะพูดกันอยู่เสมอนะครับว่าไม่ว่าของคุณจะติงต๊องปานใดก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคนติงต๊องปานนั้นมาซื้อของคุณด้วยนะครับ
<chuckles> นี่ไงคะอันนี้คือเป็นฉลากที่
อา ใช่
ใช่ใช่
อยู่รอบ เอ่อเครื่องดื่ม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ขายเหรียญกว่า ๆ
ครับ
นะคะ ก็ สามสิบ กว่าบาท สี่สิบ บาทเลยนะคะ
ใช่
ครับใช่
ขายได้ครับ
ค่ะ ห้าบิตด้วยกันน่ะ
ขายได้ฮะ
ใช่แล้ว
<chuckles>
มีคนแย่งกันด้วย
มีคนแย่งกันซื้อด้วย
ครับ <chuckles>
แล้วอย่างเงี้ยก็คือโค้กเนี่ย
อา ค่ะ
ทำให้มันเราตอบโจทย์ไปได้หลายอย่างบางทีผมก็
ค่ะ
คือ อาจารย์เป็นคนแนะนำผมว่าผมควรจะขายของสะสม
ค่ะ
เพราะว่าของสะสมมันได้กำไรหลายเท่าตัว
อืม
บางคนขายของที่บางคนเขาจะขายของจากโลตัสนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
เออมันได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าของสะสมนี่มันจะได้ได้กำไรประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาบาทขายได้สอง
อืม
สองบาท สามบาทอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ หรืออย่างเหรียญบาทเนี่ยบาทเดียวได้ สามสิบ เท่าตัว อืม
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นของสะสมที่ผมแบบว่า เอ่อ ตอนแรกอ่ะอาจารย์บอกให้ผมขายของสะสม แล้วก็ไปเดินแถวตลาด
ค่ะ อา
ซึ่งกลับมาจากต่างประเทศมาใหม่ ก็ไม่รู้ว่าตลาดนี้เนี่ย แต่ตอนหลังอาจารย์บอกไปบุญคลองถมไปปัตตวิกรไป แต่นี้ผมรู้หมด
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ใช้วิธีโทรสั่งเอา
เออ ค่ะ
ครับ
<laughs> ฮะ ก็ไป ไป ไปต้องไปย่ำไปดูว่าบาง
ก็ไปสำรวจตลาดก่อน แล้วก็ทอเรามีช่องทางก็ใช้วิธีโทรศัพท์เอา
ใช่
ก็ย่นระยะเวลานะคะในการทำให้กับเราอีกเยอะ
ใช่ คือมันเปลี่ยนตัวผมเองไปเลยคือเมื่อก่อนเนี้ยไม่เคยสังเกตอะไรรอบตัวเดี๋ยวนี้
ค่ะ อา
เอ้ยไอ้นั่นน่าจะขายได้ ไอ้นี่น่าจะขายได้
อ๋อ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ขอโชว์หน่อยคือผลงานของตัวผมเอง
อา ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ใน eBay เขาก็ขายนะ
อา พี่พรชัยถือให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆ
เออ ครับอันนี้คือผมเมื่อ
ให้นิดหนึ่งนะคะ
สามสิบ กว่าปีมาแล้วตอนสมัยเรียนปีสามเนี่ย
ค่ะ
ประกวดเจอแล้วได้รางวัลที่สอง
เป็น เป็นภาพ เอ่อ
เป็นภาพ ภาพเป็นสแตมป์ฮะแต่ว่าเขาให้
เป็นแสตมป์ค่ะ
ให้เขียนรูปประกวดไงฮะ
อ๋อ แล้วก็มีลงในแสตมป์
เป็นภาพวิวทั่วประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้ของอาจารย์ปิชาเต่าทองเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
เขาได้ที่สามผมได้ที่สอง
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ ก็มีแสตมป์
อันนี้ก็ ก็เอามาโชว์ผลงานผมแล้วก็ถือเป็น
เป็นของสะสม ค่ะ
เป็นสินค้าที่ขายได้ใน eBay
อืม ใช่ ที่เราเคยคุยกันนะคะ
ครับ
แส
อืม
ใช่แล้ว
ตมป์ที่บอกว่าเป็นของสะสม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัดใจไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าพอตัดใจได้
ครับ
ก็สามารถที่จะนำตรงนั้นแหละเป็นเรื่องของการสร้างรายได้
นอกจากสแตมป์แล้วยังมีเหรียญเก่าๆอะไรพวกนี้
ค่ะ
โอ้
อืม
ใช่
โห ราคาหลายตังค์นะ
ค่ะ
ก็ที่เราเรียนรู้กันในชมรมของเรานะครับ คือเราต้องทำการบ้านก่อนนะครับ
ค่ะ
ทำการสืบค้นก่อนซึ่งเรามีเครื่องมือในการสืบค้นอันนี้
อืม
ว่า
ค่ะ
อะไรที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
แล้วเราถึงจะออกไปเพื่อที่จะหาสินค้าแบบนั้น หรือบางทีเราไปหาในอินเทอร์เน็ตใน Google นะครับ
ค่ะอืม
ว่า มี supply อยู่หรือเปล่าแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เราเจอมีนะครับ
ค่ะ
แล้วเราถึงจะติดต่อแล้วมาขาย
อืม
ตอนแรกอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ ว่าสินค้าอันนี้ไม่ใช่แนวที่เราถนัดนะครับ แต่มันเป็นแนวที่ทำตังค์นะครับเราก็จะจะเน้นแนวที่ทำตังค์
ค่ะ อืม
ใช่
ก่อนนะครับ
อานะคะก็ชัดเจนนะคะสำหรับสิ่งที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ
ครับผม
อะไรที่เป็นช่องทางในการหารายได้ แล้วก็มาแนะนำแล้วก็มาเสนอให้นะคะว่าเอ่อต้องเริ่มยังไง แล้วก็อันไหนที่ทำได้จริงกันบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือสำหรับคนที่ไม่ รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรก่อน ก็ลองมาเข้าคอร์สฝึกอบรม รวยด้วย eBay ได้ฟรีๆนะคะสำหรับคอร์สในเบื้องต้นที่จะมีการจัดขึ้นทุกวันเสาร์ค่ะ ครั้งต่อไปก็คือวันเสาร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ที่จัดขึ้น สาม รอบด้วยกันค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นรอบแรกนะคะ สิบสี่นาฬิกาเป็นรอบที่สอง และ สิบแปดนาฬิกาเป็นรอบที่สามนะคะ ณ ห้องอบรม ชมรมคนรัก eBay ภายในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีจตุจักรนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด โทรมาสำรองที่นั่งกันได้ก่อน หรือว่าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ wise thailand dot com นะคะ หรือว่า facebook dot com slash wisesuccessclub นะคะ ใครที่มีคำถามไปฝากไว้ใน Facebook ก็ได้นะคะเผื่อว่าเราจะมาหาคำตอบให้ในรายการกันด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ทางด้านของผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเราในวันนี้นะคะ ทางด้านของคุณพรชัยชิมพิบูลนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ eBay ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
และต้องขอบคุณนะคะอาจารย์โจค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณไพรัตน์ศรีนครินทร์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
และวันนี้หมดเวลาของรายการลงไปแล้วนะคะ เราทั้งสามคนพร้อมด้วยทีมงานของ Global Talk ทุกคนคงต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ